กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมช่อง BeaMZilver นะครับวันนี้บีมจะพามาซื้อแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็สายล่อฟ้านะครับผมก็มาที่โหมดซื้อครับผมแล้วก็ไปที่ตกแต่งนะครับอ่าแล้วก็เบตเตอร์เลตครับเฮ้ยเดี๋ยวเราเพิ่มช่องก่อนมองไม่ค่อยเห็นนะครับมานี่ครับเห็นไหมแผงโซลาร์เซลล์อยู่ตรงนี้เองครับผมจะมีอันละห้าร้อยและอีกแผงหนึ่งนะครับจะเป็นสองอันติดกันก็คือ หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า นะครับไอ้ส่วนตรงนี้คือ นะครับจะเป็นแผงเดียวนะครับผมนี่เลือกได้เลยนะครับเพื่อนๆอยากจะใช้แผงไหนนะครับโซลาร์เซลล์วางติดบนหลังคาบ้านได้เลยนะครับแบบนี้ครับวางติดกันแบบเยอะๆก็ได้นะครับแค่บ้านของเรามีแผงโซลาร์เซลล์นะครับไม่ต้องเสียค่าไฟเลยนะครับผมแถมยังได้เงินคืนจากการผลิตพลังงานสีเขียวอีกด้วยนะครับซึ่งโคตรมีประโยชน์นะครับผมแนะนำก็ติดไว้สักสิบแผงขึ้นไปก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเงินเหลือเยอะนะครับอันนี้คือแผงละ หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า นะครับผมถ้าเกิดเงินเหลือเยอะเลยเนี่ยก็ติดไปหลายแผงได้เลยนะครับหลังคาบ้านเราใหญ่แค่ไหนก็ใส่ไปให้หมดเลยนะครับผมก็โคตรมีประโยชน์เมื่อติดเสร็จแล้วนะครับผมเราก็รอตอนที่พี่เขามาเก็บค่าไฟนะครับเราจะไม่เสียเลยเว้ยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะนี่ครับผมเขาบอกว่าเราผลิตพลังงานสีเขียวนะครับผมได้รับเงินคืนเว้ยอันนี้ได้สามร้อยกว่าบาทนะครับผมถ้ายิ่งมีแผงโซลาร์เซลล์เยอะๆนะครับผมก็จะได้เงินตอบแทนเยอะๆนะครับหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเราไม่ค่อยได้ใช้ในบ้านอ่ะมันก็จะยิ่งได้รับเงินคืนมากขึ้นประมาณนั้นนะครับผมซึ่งโคตรดีนะครับผมต่อไปเราจะมาซื้อสายล่อฟ้ากันนะครับผมส่วนของสายล่อฟ้านะครับอยู่ที่เดียวกับแผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับมาที่โหมดซื้อนะครับแล้วก็ไปที่ตกแต่งเช่นเดิมนี่ครับมันอยู่ตรงนี้ครับสายล่อฟ้านะครับผมมันก็น่าจะช่วยนะครับให้ไม่มีฟ้าผ่าลงมาที่บ้านเรามาโดนซิมหรือว่าลงต้นไม้อะมันจะทำให้ไฟไหม้เนาะก็น่ารำคาญมากๆเลยนะครับในส่วนของเบ็ดเตล็ดตรงนี้มันมีสิ่งของหลายอย่างที่มีประโยชน์มากเลยนะครับผมอย่างเช่นเนี่ยมันเป็นกังหันลมปะผลิตแอร์ไดนาโมอะไรต่างๆนะครับนี่ครับก็สามารถวางได้แล้วก็มีพัดลมนะครับสามารถเอาไปติดเพดานได้นะครับเปิดพัดลมให้ซิมเราได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมอ่าโคตรมีประโยชน์แผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็สายล่อฟ้านะครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับชอบคลิปที่บีมเล่น The Sims 2 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีฮะ